ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ ไมล์น้อยมากคันนี้นะครับ ตัวรถสีเทานะครับ รองท็อปนะครับ รุ่นนี้นี่มือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ ถ่ายดูนะครับ เพิ่งรับเข้ามาเลยนะครับ รอยสะเก็ดหินพวกนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ เบาะหนังจากโรงงานหน้านี้ ก็ตัดด้วยสีเบจนะครับ ภายในสะอาดนะฮะ นี่เดิมๆนะ เดี๋ยวจะมีการฟอกเบาะฟอกภายในและขัดเคลือบสีให้ด้วยนะครับ ถ่ายให้ชมรอบๆคันเลยนะครับ ตัวกล้องถอยเนี่ยมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะ สวยเดิมนะครับ ทางด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะฮะ นี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ฝาท้ายก็เดิมๆนะฮะ ลูกค้ามั่นใจได้นะ ของโอมเป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะ ก็จะมีการตรวจเช็ครถมาอยู่แล้วนะครับ ยางอะไหล่เครื่องแม่แรงครบ สีนี้ก็นานๆเข้ามาสักคันหนึ่งนะครับ นี่ที่เห็นรอยกากบาทนะครับ พวกช่างก็จะเอาไปทำสีให้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า ตัวเบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ที่ศูนย์ขายนะฮะก็มีการตรวจเช็คมาก่อนที่จะรับซื้อมาอยู่แล้วนะครับ เลขไมล์เนี่ยแท้ทุกคันนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีจมน้ำเข้ามาแน่นอนครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ซ้ายมือพวกนี้เป็นฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงพวกนี้ได้ด้วยนะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกล้องถอยมาจากโรงงาน ใครที่จะหารถที่มีกล้องถอยมาจากโรงงานไม่อยากติดตั้งเพิ่มก็ต้องซื้อรุ่นนี้แหละ นี่มีการเข้าศูนย์อยู่ครับ น่าจะเป็น Honda พระรามสามนะ เอช สาม มีประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ โอมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านที่ทำงานเลยนะครับ บริการฟรีนะ ค่าจัดนะครับ ไม่มีเรียกเก็บค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ออกรถก็ที่ผมบอกนะครับฟรีดาวน์ใครที่ซื้อแบบจัดไฟแนนซ์เนี่ยดูมาจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวอมพิเศษเลยแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ฝาหน้าก็เดิมๆนะครับ ใครสนใจนะครับ City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ก็ติดต่อโอมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ รถมือสอง โชว์รูม Honda ขายเองนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ รถมือสองครับ